ผมต้นฮักกกอกนะครับนี่นะครับ
จันหอม Channel ติดตามนะครับยูทูบเบอร์
พี่น้ำหนึ่งนะครับนี่นะครับ พี่น้ำหนึ่งนะครับพี่เอเชีย
อยากกาวกินข้าวก่อนเด้อคุณ
ก็มาคุยกับตาชาญนะครับ ก็มาคุยกันนะครับกับตาชาญนะครับ
ค่ะขอบคุณจ้านะคะเอาขอบคุณค่ะพี่สาวละวีนะคะเนาะ
มาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ
นี่เราอยู่กันสนุกสนานน่ารักมากนะคะเนาะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ FC
ค่ะทุกคนทุกคนนะคะเอ๊ะไอ้หอมไม่ได้ทำกับข้าวมาแล้วมีอะไรมากิน
ลบออก
แอดหน่อย
พี่เขามั่งนะคะเนาะเอาแตงโมมาดีกว่าเดี๋ยวบอกบอกทิ้ง
ก็เดี๋ยวพี่จะไปทางนู้นนะ
ค่ะจะค่ะจะไปกินข้าว
ไปกินข้าวเนาะ
อืมครับผม
โจ้โจ้ย่าย่าตำส้มตำเสร็จยัง
เสร็จแล้วใช่ไหมเราไปกินข้าว
นะครับผม
ค่ะเดี๋ยว
นะคะเนาะค่ะขอบคุณเนาะ
เดี๋ยวเราไป
นะครับ
ค่ะ FC ถามว่า
ค่ะขอบคุณค่ะพี่จันหอมค่ะ
ค่ะ
อืม
S
ก็
FC ถามว่าน้องเอเชียใช่ไหมค่ะ ติดตามทุกช่องค่ะขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะใช่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบ
ครับผมนี่นะครับผม
อ่าเอเชียสยาม
ก็ได้มาแล้วเนาะได้มาแล้วค่ะ
นี่ครับพี่เอเชียก็มา
ก็ดีใจมาตั้งแต่แต่เราไม่รู้จักเขาและน้องหนึ่งไม่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ให้รู้จักก็คือเราเกรงใจ เราบอกตัวเราเกรงใจเนาะ
นั่นแหละพี่หอมไม่รู้แต่พี่หอมก็ติดตามแล้วเห็นอยู่เชียงใหม่
จ้า
อืม
ไม่รู้ว่ามาที่นี่เมื่อวานที่ไปหาคุณลุงหลังบ้านค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ เราเกรงใจเนาะเราก็เลย
ค่ะ อ่าคุณยุคุณพรบอกว่ายินดีต้อนรับยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ สายคุณลุงนะคะ
นี่ครับผมมากับพี่
ค่ะ
เราก็
ค่
เอเชีย
เกรงใจเราก็เลยไม่กล้าเนาะ
ะ บอกว่าฝากความคิดถึงดีใจมากน้องหนึ่งฤทัยและแอด
ขอบคุณมากนะครับนี่นะครับ
เอเชีย FC บอกนะคะเนาะค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับก็
จ้าขอบคุณเช่นกันค่ะ
ค่ะ ท่านแปรค่ะค่ะไว้สวยว่าซ่านนะคะอ่า
นะครับ ก็พี่เอเชีย
เมื่อกี้
ค่ะ
ก็มาคุยกับลุงกับป้านะครับผม
ลำก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงลำ
ใช่ไว้
เออ
ได้มั่งไม่
สวยสวย
มาคุยกับ
ได้มั่ง
มากเลยค่ะฝากความคิดถึงนะคะ
ตาชาญนะครับ FC นะครับ
สวยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับอ่าพี่
นี่ก็ย่าหนิงนะคะ คุณย่านะคะ FC แอดจันหอมนะคะสี่สิบสามท่านนะคะเนาะ
ตาชาญก็คุยกับพี่เอเชียนะครับอ่าพี่เอเชียก็ขอตาชาญถ่ายรูปอยู่
ค่ะนี่ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ของขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
รีซอร์นะคะ
เดี๋ยวไปหากินข้าวก่อน
ก็ขอบคุณ
ไปกินข้าวกันก่อน
ก็หลังจากที่
เนาะอุ๊ย
ด้วยค่ะเดี๋ยวเราคุยกัน
คุยกับตาชาญเสร็จแล้วนะครับ
เราเห็นหัวเราป่ะเนี่ย
นะ ไม่เป็นไรนะคะ สวยว่ะนั่นนะท่านแปลบอกว่าสวยแล้วค่ะ
อืมครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ่าก็
คนที่เป็นลูกหลานองค์ปู่และเป็น FC คุณลุงคุณป้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนาะ
หลังจากที่เอ่อพี่เอเชียนะครับก็ คุยธุระกับลุงเอ่อตาชาญแล้วนะครับ ก็ไปทานข้าวกันนะครับนะครับ ผมก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ.